หกอันไม่ใช่เหรอ
สวัสดีค่ะวันนี้เราก็จะมารีวิว กินฮอทดอกนะคะ ก็เดี๋ยวรอน้ำจิ้มก่อนนะคะ
โอ้ยคุณหนาก็จะลงเฟซลงไลน์อีกลงอะไรของมัน
ไม่ใช่หนูลง YouTube
นี่อันนี้
อย่ากวนสิ
กินอันนี้ก่อน ลง YouTube
นี่นะคะนี่พี่เขาหักไว้แล้ว มันมี ชีส เอ้ยฮอทดอกชีสนะคะ นี่เห็นไหมมันมีชีส จะลองบีบมันออกมานะ นี่บีบออกมาแล้ว <laughs> เดี๋ยว น้ำจิ้ม ชีสอร่อย นี่นะ เดี๋ยว ทำไมมันแตกเนี้ยทุกคน
พี่เจาะ
เดี๋ยวเราลองมากินกับมายองเนสกันดูนะคะ มายองเนสเป็นสีขาว นะคะมายองเนส
วิ่งหนีหมา
นะ ไม่ค่อยชอบกินมายองเนสนะ
ปฏิทินเหรอเนี่ย แม่ไปซื้อมา
มายองเนสอร่อยอ่ะ พี่ชอบกินมายองเนสอันเนี้ย พี่ชอบกินมายองเนสอันเนี้ยไม่เอาอันนี้ไปเลย
แม่อันนี้หนูนึกว่าจะปฏิทิน
พี่เขาก็กินด้วยนะ เนี่ยอันเนี้ย มายองเนสอันเนี้ยมันจะเปรี้ยวๆเหมือนซอสของซูชิเนาะอร่อย อร่อยนะ มายองเนสอันเนี้ยมันดูแบบเหมือนซอสที่บีบ
เขียนได้ว่านักเรียนเรียน
นี่นะมายองเนสมันเปรี้ยวมาก เห็นไหม พี่เปิดแสงนะ
เอาพ่อมาแล้วพ่อ
อร่อย เฮ้ยทุกคนห้ามคิดลึกนะ ห้ามคิดลึกว่ามันคือห้ามนะ ไม่ใช่ทุกคนไม่ใช่ ไม่ใช่ค่ะ มันห้ามคิดลึกนะว่ามันคือโดเดโดเดนะ มันแบบเหมือนหนังติ๊กอะ
ไปอะไรล่ะ ใครจะไป
เนี่ยจะจุ่มแล้วนะ
แม่ละม้วนใหญ่ใส่ตะกร้าไม่เมิดยังวะ
<laughs>
ต้องม้วนน้อยกี่พริกนะแม่ม้วนใหญ่ใส่ไม่เมิดตะกร้า
อร่อย
ตั้ง12แผ่น
3 นาที 30 วิแล้วค่ะ
แยกย้ายกันไปค้นหาดีกว่าไป
จะไม่ให้คลิปยาวแล้วค่ะ
เจอแล้วครับ
จะไม่ให้คลิปยาวค่ะ
มาแม่
มันจะเสียเวลา
สีมันออกแล้วย้อมแป๊บเดียวก็ได้สะ
ปืนหล่นอยู่
สีเขียวนะเพิ่งม้วนใหม่
เพราะบ้านนี้เองเหรอ ลักกี้วันนี้จะไปซื้อของให้หนำใจเลย
เรื่องเอาไว้ก่อนเถอะไปกินอาหารที่ภัตตาคาร3ดาวในกรุงกลางไปเลย ระยะนี้กินแต่ซุปผักจนน่าจะเป็นผัก
เห็นด้วย
แจกชายไปอาบน้ำ
ไม่มีทางหรอก
คือแบบจะไม่มีคำอธิบายอะไรเลยนะอร่อยมาก
นี่พี่สาวมาเมียงเมียงมองมองอะไรหน้าบ้าน
ชีสในอันนี้นะ
แม่ให้พี่ทำซะ
นี่พี่สาวหรือว่าจะ
พี่ไม่ได้แก้ทำใหม่หรือเปล่า
ชีสในนี้มันไม่ค่อยอร่อยนะ
เอาสองรอบแล้วรอบเดียวมันใส่
นี่มันหนุกนะเหรอพี่นี่มาพูดบ้าๆนะคิดว่าฉันเป็นใครกันเหรอฮะแม้แต่เด็กร้องไห้ในที่ฉันยังเงียบเลย
จะลองกินมะเขือเทศ ใส่กับมายองเนสดูนะ
ผ่านมาทางนี้แล้วแย่จริงทำไงดีโจรมาโจรมา
ชินสุเกะ
ซื้อโทรศัพท์
แย่แล้วรีบหนีกันดีกว่า
ครับ
ว่าเขาส่งมาให้1,000ก็ไปเอาโทรศัพท์วันไหน
คิดว่าจะนำกล่องสมบัติมหัศจรรย์บินหนีไปสินะ
อะไรโทรศัพท์เลยพันเดียว
อุ้ยแคบจังเลยอ่ะทนหน่อยสิลูก
มันได้แต่มะเขือเทศอ่ะ มันไม่ได้มายองเนสอะ
เดี๋ยวก่อนหยุดก่อนแย่แล้วมันตามมาแล้วอ่ะ
น้องทอนถูก
บีบให้เร็วกว่านี้ไม่ได้เหรอกล่องเนี่ย
ก็เรา3คนนี่นาแค่นี้ทำได้เต็มที่แล้วอ่ะ
อุ้ยนี่มันอะไรเนี่ย
นู่นนะคะ คนนี้นะคะเป็น นะคนนี้นะคะเป็นน้าแนม จะไปแล้ว
เอาแล้วใครทำตก
จะรู้ไหม
ไม่ได้เรียก
เถียงกับพี่เมื่อกี้นะคะ
ช่างทำอะไรไปอะลูกเปล่านี่นาผมเพียงถูตะเกียงอะ
ตะเกียงวิเศษเหรอฮะ
ตะเกียงวิเศษได้แล้วเรียกยักษ์ออกมาอย่างนั้นละสิ ฮะใช่ไหม
จะทำให้ได้ในสิ่งสมหวังที่ขอ
เพียงแต่ว่าได้แค่3ข้อเอง
ไม่ได้นับค่ะ3 อันละ
ชินสุเกะ
อยากได้พี่สาวสาวสวยๆขาวๆอวบๆนะ
เออ
โอ้ย แล้วนี่ลูก
ให้พ่อด้วยนะให้พ่อด้วย ยอดไปเลย
พวกเธอนี่ นี่แน่นี่ตอนนี้กำลังหน้าสิวหน้าขวานมาทำอะไรแบบนี้ฮะพวกผู้หญิงเนี่ยไม่เอาหรอก
เดี๋ยวมานะคะ
ใช่ไหม
ตอนนี้ก็ได้สมหวัง3ข้อครบแล้ว
หายหมดเลย
ต้องไปก่อนแล้วนะ
อะไรเนี่ย
ไอ้รอเดี๋ยวสิ จับได้แล้ว
ได้แล้ว
ได้แล้วนะไม่มีทางอย่านะปล่อยนะ
ขอร้องนะครับกรุณาคืนกล่องสมบัติมหัศจรรย์ได้ขอร้องไม่ได้นะของเราอ่ะ
ใช่แน่ๆจริงๆเลย โอ้ยหล่นหมดเลย โอ้ย นี่หัวหน้าถ้ากล่องสมบัตินี่ว่างเปล่าแล้วก็
ใช่แน่นอนมันก็บินไม่ได้ล่ะสิ
แบมเอาโทรศัพท์พี่ขออนุญาตก่อนนะคะแป๊บนึง
นี่ทุกคน
เอา อุ้ย เทน้ำของพี่พีหมดเลยวะ แล้วเขาจะเอาไหนวาง
ก็ด้วยประการฉะนี้ครอบครัวของชินสุเกะก็สูญเสียสมบัติทั้งหมดที่แย่งมาจากพวกโจรไป อีกด้านหนึ่งพวกโจรสามคนถ้าพูดไปสถานที่ที่ตกลงไปคือโรงเรียนอนุบาล
กำแล้วก็คลายตบมือแล้วก็กำแล้วก็คลายแล้วก็ตบอีก
มาแล้วค่ะ หิวน้ำ
นี่พวกเธอต้องทำงานชดใช้ที่ทำหลังคาเสียหายนะรู้ไหม
ขอโทษค่ะ
เรื่องนั้นแน่นอนอยู่แล้วครับดีใจจังเลยนะดีใจจังเลย
ล้างแล้ว
ส่วนเธออย่าได้เข้าใกล้เด็กๆเป็นอันขาดทุกคนนี้กำลังกลัวกันอยู่
ขนาดนั้นเลยนะเนี่ย หลังจากนั้นท่านได้มากับครอบครัวของชินสุเกะ อย่างที่คิด ก็ยังคงกินซุปผักอยู่เหมือนเดิม
จบจะมีความสุขน่ายินดีไม่ได้
ไม่ได้ยินดีเลย
เฮ้ย นายชื่ออะไรอะ
จบแล้วครับ
ชื่อ Fisher Fin
โอ้
Fisher Fin
บอล
จะบีบไส้เธอออกมา
หน้ากากแอคชั่นหุ่นยนต์เป็นวันหลาก
แอะเธอตายแล้ว <laughs> เป็นเรื่อง
หาแม่ผู้ใหญ่ลง
มิมิโกะอาจจะเหงาก็ได้แต่ว่า
โอ้ย เดี๋ยวที่เอาทิ้งซะดอกมันเอาไว้ได้ไม่นาน
อดทนหน่อยนะ พี่จะไปเรียนต่างประเทศและจะเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่เยี่ยมยอดครับ
เจ๊ดอก เดี๋ยวก็ได้ล่างมันไม่ใช่ว่าได้ทิ้งนานสีมันออกแล้ว
และเป็นตอนสุดท้ายที่ได้เจอพี่ชาย
เสียของมันบีบแล้ว ไหนยัง
เฮ้ย นี่นะนี่ <laughs> สมกับที่เป็นหวยซีเลย ขณะที่พวกนกกระจอกน้อยมากมายขนาดนี้เอาชนะไม่ได้เลย
ขอบอกความรู้ก่อนนะคะบ๊ายบา
นี่เป็นเรื่องอะไรกันเนี่ยวันนี้ยังไง
ย อย่าลืมกดไลค์
แม่ บีบไว้ให้ปานนี้ดอก
กดแชร์กด subscribe ถ้าใครอยากให้พี่ทำอะไรก็คอมเมนต์มาข้างล่างเลยนะคะ
หุ่นยนต์แมงมุม ติดที่เข้าไปแล้วก็ไม่ว่าเป็นคนหรือว่าเป็นเครื่องจักรก็ตามจะควบคุมได้ตามที่ต้องการ
เลือกใครนะคะ อยากให้ทำอะไรก็ คอมเมนต์ด้านล่างนะคะ
ใช้นี่เพื่อกำจัดเจ้าหน้ากากแอคชั่น
กดไปเลยค่ะ
ที่คอยเป็นก้างขวางคอในการครอบครองญี่ปุ่นของพวกเรายังไง
มายองเนสอร่อย บ๊ายบาย
น้องมิมิโกะอยากกินอะไรสักอย่างไหม
แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อ
น้องมิมิโกะ
รับชมคลิปใหม่นะคะ
นี่มันเกิดอะไรขึ้น หน้ากากแอคชั่นฮะโอ้ยซี
เดี๋ยว คลิปหน้าเราไปทำอะไรเดี๋ยว
จงฟังให้ดีหน้ากากแอคชั่น
เราจะมา ดูกันเลยนะคะ
วันนี้แหละเป็นวันที่หยุดลมหายใจของแกเป็นก้าวแรกของ
บ๊ายบา ย